ท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับส่องสายฟ้าพารวยเนาะครับ ผมมื้อนี้กับ วันพระพอดีเนาะครับเนาะมันจะกินข้าวแลงเนาะครับ ผม เอาเป็นว่าฝากติดตามอีกหนึ่งสองทางเนาะครับเนาะส่องสายฟ้าพารวย ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้สายฟ้าพารวยอีกหนึ่งสองทางเนาะครับ ผม มื้อนี้มากินข้าวแลงมากอะ ได้ถามเจ๊แดงเนาะครับ ผมว่าเพิ่นมักตัวใดเพิ่นมักตัวใดเนาะครับงวดนี้ เอาเป็นว่าบ่เว้าหลายเนาะครับ ผมเดี๋ยวผมสิ พาไปเบิ่งไปฟังนำกันเนาะครับ ว่าเจ๊แดงชอบตัวไหนเล่นตัวใด เนาะครับ ผมไปฟังนำกันเลยเนาะครับ
น้องปลาสวัสดีค่ะน้องปลาสวัสดีค่ะนาบึ้งนี่ละนาบึ้งนี่ละ ไหนจมหยัง อะไร
อ่านว่าเขาจับ
เอากำลังอ่าน
เนี่ยดูน้องปลาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว เนาะ คนอันนี้คนกลางอันนี้คนเล็กปอเปี๊ยะ
เอาเดือนนี่มัด อัน เอามัด
ดู
มัดเหมือนฝันว่า มึงตาย
ตาย
ฮะ
ฝันว่ามึงตาย
มันไม่ตาย
บอก
เออซื้อเลขตัวใด
27เนี่ย
ฮะ
27
พ่อเอกเขาถึงแล้วเดี๋ยวไปบอกอะไร
40ยังไปเว่าหลาย
บอกว่าจะไปคิดเขาถึงเลขแล้ว
มึงตัวใดมึงซื้อนะ
ต่างคนต่างมักของ
ไม่
ฝัน
กันเนาะ
สองคืน
หลาย
ตัวใด
คืนหนึ่งฝันอีเดียนกับมันนั่นบัก
บอก
เอา
แม่นตายคืนหนึ่งฝันนั่นว่าแม่กับพ่อมันตายมันว่า
ค่อย
ใคร
คอยเป็นหยังเขาก็ฝันในตัวคนตายอีมัด
ฝันว่าค่อยถือเลขเนาะ
ท่านฝันเห็นทุกใครจะมีโซ่ตัวนั้น
นั่น
เออฝัน เป็นหยังฝันเห็นแต่คนตายมันว่าผัวกับเมียตาย
บอก
ที่จะมาเป็น0405
โอ้ ทุกใครจะมีโซ่ตัวหัน
แม่นบ่
ฝันเห็นเนี่ยบ่เคยฝันเห็นเนี่ยบ่เคยฝันเห็นไฟฝันเห็นไฟสั่น
มันมีโศกเขาอีเขียวเขาสิบ่โศกคือกันบ่มันฝันว่า
เออ
คนฝันเห็นข่อยหลายเด้งวดนี่
เมื่อคืนฝันว่าอีพ่อกับอีเมียตายมื้อนั้นฝันว่าอีเดียนกับอันมันเมียนหยังว่าตาย
บอก
เออฝันก็เป็นหยังก็ฝันเห็นแต่คนตายคนตายมันเว้ามื้อเช้าขี่รถมานำกัน
ห่วย โอ้เพิ่นมีลูกเนาะ
เออ
เพิ่นมีท้องมันก็เลยฝัน
แม่ม่านติ
แม่ม่านฝันเขา
เออ
แม่ม่าน
ม่านก็มาหา 6 เดือน
สิมีโศกบ้างเนาะ
ฝันว่าเดือนตาย
อืม
คืนหนึ่งกับแน่นอีกต่อมากับฝันว่าอันตาตายบ่
เออ
แล้วต่อมากับฝันว่าพ่อแม่ตาย
เออ
ที่จะฝันว่าคนตาย
บอก
จะเป็นหยังฝันว่าแต่คนตาย
มันสิว่าตายอีหลีบ่
แต่มันเป็นหยัง
ฟ้าไปสะ
<laughs> เลขตายนี่แหละครับ
ฟ้าไปสะเดาะเคราะห์เด้อ
เลขตาย
บอนฝันเห็นคนตายฝันว่ามึง
ฝันว่าคน
กัน
ตาย
ตาย
นั่นแหล้วคนเป็นเป็ดนี่แหล้วผู้ใดมีเคราะห์ก็ให้ไปสะเดาะเคราะห์
มีข้อจังใด
ให้มีโชคก็ให้ไป ก็ให้โชคอยู่แล้วให้บ่เคราะห์ก็
บอกไป
ห่วยข้อยก็บ่รู้เนาะข้อยก็ตีบ่ถูก
มีโศกอีหลี
ผู้เฒ่าสิว่าจั่งใดซั้น
ซื้อเลขตัวใด
ซื้อเลขตัวใดก็ซื้อหลายตัวอยู่เดะ
คือเลข เอาข้าวต้ม
แต่ว่ามันบ่ทันได้มีตัวมัก
เดือนสกาวนะครับเนาะ
ถ้าได้มีตัวมัก โอเค
สิมากย่ามเลยล่ะมันสิออกเราเลข
มัน
เปิดเรา
อันนี้ต้มจืดนะฮะ
เออสวยวันนั้นเลยมาก
อันนี้ข้าวต้มนี่ไง
ต้องไปก่อน
นี่เดี๋ยวถ้วย
เดือนอายุเท่าไหร่
ตักเลย 33 ย่าง 34
นะเอาไป ย่าง34
มันเกิดวันที่ 27
ไปเอาให้แป้งวันเกิด 27
ก็ซื้อเย็นเกิดเลยเลข3 กับ4มันไม่ออก
เดือนใด
ต้มไป
เกิดพ.ศ. 31
เกิดวันที่27เดือน7
7 เดือน 7
2531ก็ซื้อไปเลย
โอ้เสียงรถกระไดบ่แม่นสิเนาะอยู่ใกล้ตำรวจตำรวจคือว่าจับอยู่นี่ฮะ
โอ้ย เอออย่าด่ามาไล่ออกคลิปอยู่แล้วก็ซื้อ277นี่ล่ะ
สิออกอายุมึง
ต้มกินกับใจหยังเนี่ย
27
34ว่าสั่นก็ 27
บ่ มันบ่ค่อยออกอายุคันเห็นไผไผมันจะเป็นเพราะมันเกิดวันที่27
ผู้เด็กเจ๊แดงใส่
มันออกเรื่อยๆเด้27เนาะ
27ออกตลอดเลย
ปีกายก็ออก27เด้
277จังซี่
927เด้ปีกายนี่ถูกอยู่
277
277
อาจสิมีโศกก็ได้มีโศกก็ล่ะ
อายุเดือนก็
ต้องได้ต้มเขาใส่
33ย่าง 34เกิดพ.ศ.
ฮะ
ข้าวต้มเหรอคะ
เอาอยู่บ่
2531อายุ 20
ปลา
รักอยู่บ่
เกิดวันที่27 กรกฎาคมเนาะค่ะเนาะ
ตักให้เพิ่น ค่ะ
เกิดวันที่27อายุเท่าไหร่คำนวณเองแต่เกิดพ.ศ.
แบบไหน
31เนาะ
เอาบ่
นี่
แค่นี้แหละค่ะท่านผู้ชม
เออเจ้าสีอะไรล่ะ
เอาอยู่บ่นี่
ส่วนสูงเอาบ่
ปลา
เอา
เอาแป้ง
เอาหวยส่วนสูงนำ
ส่วนสูง กับ171
นักเท่าใดบัดนี้
ห่วยสมมุตินัก71ติบ่
หื
71
ม สิไปว่า
90เท่าใด
ไปเหยียดหลายโพด
บ่มีบ่ฮอดบ่ฮอด
เอาแค่นี้แหละค่ะท่านผู้ชมชม
มา
มาถามมันความฝัน
กินข้าวนำกัน
เขาน้ำกัน
คุณยายกองนี่
เด้อมื้อนี้เด้อ
ได้เลขตัวใดงวดนี่เจ้า
14 15 16
เลขมักเจ้า
ฮะ
04 05 06
แม่เยี่ยกอง
04 05 06
เออ
แล้วก็
โอ้บ่แม่นว่า06 04 05แค่นั้น
04 05 ก็ 14 16
14 16 10เออ 15
เอามันเฮ็ดกินกับน้ำซุปลูก
เขากินกับหยัง
ท่านผู้ชมรวยๆกิน
เออเอาก่อนนั่นละ
ตัวเล็กก็ตัวเล็กก็ว่างั้น FC ฟังทันหมด
เอาผู้ใดสิเข้ากลุ่มฟรีเข้ากลุ่มฟรี
ท่าน
มันใจอยู่บ่บาทนี่
มันใจ
ถือกอยู่บ่งวดก้อนถือกอยู่บ่
กลุ่มเจ๊แดง
14 14 04
เข้าฟรีกด
งวดก้อนนี่
ลิงก์ใต้คลิปทางช่อง YouTube เด้อค่ะเด้อ
งวดนั้นบ่ถือ
ทางช่อง YouTube เท่านั้นเนาะค่ะเนาะ
ค่ะไปนั่นนั่นนึง
เอาข้าวเปล่านั่นไหมเด้อค่ะเด้อ
แค่นี้แหละค่ะท่านผู้ชม
เอาข้าวเปล่า เออเอาถ้วยหนึ่ง ขอช้อนช้อนไม่มีวะถ้วย
มันสิมีเบิดทุกซ้อน
ถ้วยข้าวต้มขอถ้วยซุปอีก
พัดยังนี่
กินข้าวน้ำกันครับท่านผู้ชม
ผัดหอยลายบ่
ผัดหอยลายข้าวว่าง
มันสิเป็นหยัง
เอา ขอถ้วยอันหนึ่ง
ข้าวต้มบ่ลูก
ฮะ นี่ไงนี่ไงขอถ้วยอันหนึ่ง มากินข้าวน้ำกันค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์อีกสองทางหนึ่งเนาะครับผมเนาะส่องสายฟ้าพารวยครับผม
อันนี้กินข้าว แป้งอันนั้นแป้ง นี่เจเดียอันนี้ยายกองยายกองเป็นใคร
จ้า
ยายกองเป็นใคร
เป็นพี่สาว
พี่สาวแม่
เป็นพี่สาวเจ๊แดง อายุก็ไม่แก่นะแต่ว่าก็น่าแก่กว่าเจ๊แดงอีก บอกให้ใช้ครีมเจ๊แดง
มันก็สมแหละเกิดก่อนตั้ง7 ปีเนาะ
บอก
7 ปีเนาะ
ไม่นานหรอกคอยห้างก็พหัส7 ปีด้วยกันคอยกับไอ้คอย7 ปีเลย
ข้าวต้มหมูป่า
ห่างกันคักกับไอ้
มาถามเจ๊แดงเนาะครับเนาะสรุปรอดงวดนี้เพิ่นมักตัวใดแห้งเนาะครับเนาะเด็ก
งานอยู่
แนวทาง
เอาจากตัวสองตัวเพิ่มมันต้องหลายไอ้เจ๊
คือหลายนั่นคือ70
เนาะ
72
เอาซ้ำหันละ
77
เนาะ
ตัวรองกับ73กับ30
ค่ะ แต่ว่ามัก70 72นั่นล่ะ
70 72เลขปอเปียะ
ค่ะ20เนาะซื้อเลขบ่เปลี่ยนนี่ล่ะกับ47เลขบ่เปลี่ยน
สั่งครีม add ไลน์
กินเลย
ห
09288925
เลยกินเล่นไปเลย
่ อนๆเนาะครับเนาะ
อาหารเยอะแยะมากมายไม่รู้จะกินอันไหนก่อน กินไม่ถูกเลยไม่กินหอน้ำกันค่ะ นะจ๊ะ ของยายกล่องเดี๋ยวเดือนสกาวจะไปจดให้เนาะตัวใดก่อนยาย
04 05 14 15 16
ค่ะ
เลข
ค่ะ04 05 15 16เนาะ
14 15 16
ค่ะ
ฟังออกก็ฮู้ดอกเพิ่นหาแต่
เลข
ค่ะ
จด
เนาะฟังเอาในคลิปนี้มื้อนี้มากินข้าวซื่อๆดอก
สองตัวหนึ่ง
อยู่อำเภอสว่างนะฮะ
1415 10405
อำเภอสว่าง แต่คนก็ฝันที่เกี่ยวว่าเฮาตายเนาะบ่ว่าจะเป็น หลานนี่ล่ะเพิ่นท้องอยู่เพิ่นฝันว่าเดือนสกาวกับแม่
แม่ม่าน แม่ม่านบ่
เป็นหยังว่าซั่น
ม่าน เพราะว่าแม่ม่านฝันว่าเดือนสกาวตายว่าซั่น
เจ้าขึ้นรถ มันเป็นยังฝันว่าเห็นแต่
เห็นแต่คน
ตึง
คนตายสองคืน
ตาย
แฟนก็ตาย
หรือว่า 40บ่
ติดต่อกัน
แล้วก็เดือนสกาวก็ตาย
อาจารย์มาก่อนว่า 40นอนน้องได้ก็ตามบ่40ก็50สองอย่าง
นะฮะ บรรยากาศบ้านเฮาค่ะท่านผู้ชมฝนตกอยู่มื้อเช้านี่ นะฮะ เบิ่งดูหนทาง อำเภอสว่างใครอยู่ที่อำเภอสว่างนะฮะตอนนี้ก็อยู่ ตรงเลย ร้านอัน ร้านนี้อย่างละร้านโคคึก
ต้มเพิ่นแซ่บ
นะฮะแวะมาทานได้นะฮะ
ข้าวต้มโค
น่าจะอร่อยอาหารก็แซ่บนะฮะมากินหลายครั้งแล้วกับแม่พอเปียกหวยอะไรลูกถูกหวยแม่ถูกหวยเปล่า แม่ถูกหวยไหมลูก เปียะ แม่ถูกหวยไหมลูก
เออหมูเด้งหมูเด้ง
แม่ถูกหวยไหมครับ ไม่พูดเว้ย กินก่อนมากินก่อนมานี่ข้าวต้ม เล่นเกมไปโรงเรียนมาหรือยังครับ มาหรือยังพูดก่อนครับ
ไปใจเข้ามาเอาเด้อพี่เด้อ
มาแล้วมาแล้วครับไปมีเพื่อนไหมครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝาก
เล่นอะไรที่โรงเรียนครับ
กดไลค์กดแชร์อีกสองทางหนึงเนาะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็
เล่นอะไรที่โรงเรียนครับ
สายฟ้าพารวยก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงส่ำนี้เนาะครับผมขอบคุณครับ
ชิงช้าเหรอ หันหน้ามาดูแม่ก่อน